จุกมั่วแล้วเนี่ย ไม่ได้ตั้งใจกูถือมีดลงมา กูไม่ได้ตั้งใจ ไม่ได้ตั้งใจคนดูก็เห็นใช่ไหมผมถือมีดลงมาผมยังไม่รู้เลยว่าเขาอยู่ข้างล่างคอมเมนต์หลายคลิปแล้วว่าเล่นบาร์ทั้งคลิปหน่อย นะหลายคลิปแล้วจริงๆนะครับหลายคลิปแล้วจริงๆผมไม่ได้จะว่าอะไรกันนะแต่ว่าจริงๆแล้วการเล่นบาร์ทั้งคลิปอะไรเงี้ยผมก็ทำไปนะทำไปหลายคลิปแล้วนะครับ แต่เขาก็เม้นเหมือนเดิมเลยว่าเล่นบาร์ทั้งคลิปหน่อยให้สักหน่อยแล้วกันนะครับให้สักหน่อยแล้วกันแต่คือต้องเล่น ID นี้นะเพราะว่า ID 2 ดาวผมมันไม่มี บาเลตเดี๋ยวก่อนไม่สามารถวัด เกิดอะไรขึ้น โอเคได้เนาะ ไม่ได้บั๊กอะไรใช่ไหม ก่อนที่จะเข้าไป ลุยเนี่ยผมจะใส่เป็นเบเล่นะครับไม่มีหน้ากากนะผมบอกไว้ก่อนไม่มีหน้ากากนะครับที่ไม่มีหน้ากากเพราะอะไรนะครับคือ ไม่มีไอ้นี่แคสไม่พอครับแคสไม่พอเอาง่ายๆนะไม่มีตังค์นะไม่มีตังค์ซื้อนะครับก็ ใส่เบเล่แทนแล้วกันก็คือเอาจริงๆเล่นบาเลตก็ใส่เบเล่ก็ดีนะเพราะว่ามันใส่กระสุนไวเนาะแล้วหัวกระสุนเนี่ยไม่จำเป็นต้องใช้เลยเพราะว่าบาเลตแม่งยิง1นัดก็แตกนะครับ1นัดแตกอยู่แล้วนะครับ แต่บางทียิงบางช็อตมันก็1นัดไม่แตกอะไรก็งงเหมือนกันนะผมก็งงก็งงตัวผมเองก็งง เดี๋ยวไปดูความเป็นไก่ของผมแล้วกันนะมาดูการคลิปเล่นบาเลตทั้งคลิปเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับเข้ามาแป๊บเดียวเกมก็จะจบเลยเหรอพี่จ๋า ตายแล้ว ตายแล้วเนี่ย เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าหัวผมจะแตกง่าย แค่ไหนนะครับ วางระเบิดด่านนี้ซะเลยสิไม่ได้เล่นนานเลย อะไรอะไรอะไร เห็นไหมครับ เห็นไหม อ๋อไปไหนวะ อ้าว นะเล่นเป็นหนังอินเดียไปได้โอ้โหรถไฟมา โอ้รถไฟนี่แบบเป็นอาวุธทำลายล้างที่แบบว่าโคตรทรงพลังอ่ะ ไปนะ ไปไหนละ ขึ้นไปข้างบนเหรอ เมื่อกี้ผมไม่ได้อ๋อนี่ไงเนี่ย เหลือตัวเดียวครับ เรียบร้อยครับมีคนโดนไปแล้วครับ เองโดนอาวุธที่ทรงพลังที่สุดในเกม PB สินะ เอ้าหู ตกใจดู เฮ้ย โอ้โห คือไม่ได้บอกไว้ก่อนนะแบบว่าไม่ได้ฟอร์มนะแต่ว่า ไอ้เหี้ย เมื่อกี้ตกใจแล้วก็ยิงทันทีเลย ฟุกจบไม่ต้องพูดเยอะหรอกตะอย่าพูดเยอะอย่าพูดเยอะ ไปยิงปืนกันดีกว่าวัยรุ่น นะมันยิงด้วยบาเลต โบ๊ะไม่มียิงไปงั้นแหละฟุกเผื่อฟุกเผื่อฟุก เฮ้ยชิบหายระเบิด เรียบร้อยเพื่อนกูโดนระเบิด ดีนะรอบนี้กูมาถึงไม่โดนระเบิดถ้าโดนระเบิดนี่คือกูล่องเลยนะล่องเลยอะ เจง มีกันแค่นี้ใช่ปะ หมดแล้วใช่ไหม ได้เวลา โดนยิงหัวแตกแล้วครับคนดู เฮ้ยระเบิดเยอะระเบิดเยอะจริง สวยเพื่อนทำดี เอาว่ะเชี่ยแม่ง เหลือตัวเดียวนะครับผมไม่รู้นะตัวนี้อยู่ไหน เปลี่ยนปืนดีปะ ไม่ได้เราบาเลตทั้งคลิปดีวะ <laughs> ไม่มีนะเพื่อน ไม่มีนะครับโอ้โหเพื่อนคือเพื่อนย่องแบบเนี้ยผมนี่เกรงใจเลยอะ ไม่กล้าแบบไม่กล้าเดินแบบเสียงหลุดแม้แต่นิดเดียวอะดูดิ เชี่ยแบบไม่มีเสียงเลยอะ เพื่อนกูเกรงใจมึงเลยวะจริงๆ <laughs> กูเกรงใจเพื่อนเลยอะ แบบว่าคือถ้าเดินแบบเสียงหลุดแม้แต่นิดเดียวนี่คือแบบเพื่อนโกรธอะเพื่อนโกรธอะเพื่อนแบบเพื่อนงอนเลยอะ ได้ครับผมพยายามจะเก็บเสียงให้ดีที่สุดครับผม อ้าวเจอแล้ว ยังไม่โดน <laughs> เฮ้ยตามหลังป้าหลังเรียบร้อย ไม่นะเย็ดเอาว่ะ หน้ากากช่วยชีวิตป่ะหรือเบเล่ไม่รู้อ่ะกด ข้ามไปผมขี้เกียจดูละเพราะว่าผมอายกับตัวเองเมื่อกี้แม่งยิงไม่โดน <laughs> แม่งเอ้ยมุมตัวเองดีซะเป้ายิงไม่โดนแบบนี้ก็ไม่ไหว จริงๆ ได้แล้วหนึ่งถอยเดี๋ยวมันปาระเบิดมาเปลี่ยนที่ก่อนโอ้ AK บอมแบบนี้ก็ไม่ไหวเหมือนกัน โอ้โหมึงเอ้ยระเบิดหัวใจด้วยโอ้โห I love you แน่มึงตานี้ เรียบร้อยมึง I love you แน่นอนครับ โอ้ยเสียงดังอึดเลย เสียงดังอึดเลย เดี๋ยวดู I love you แน่มึงตานี้ ผมว่าน่าจะเหลืออีกอะพวกระเบิดหัวใจอะไม่หมดแค่นี้หรอก ดูดิเพื่อนเขาเล่นกันแบบใจเย็นจัดอะแบบ โอ้โหเพื่อน ไม่รีบใช่ไหมแบบเรื่อยๆเนาะ โอเคเพื่อนไม่รีบเราก็ไม่รีบแบบ มีเสียงดังติ๊ดระเบิดเคมอเข้ามาครับอย่างว่าห้องนี้มันก็ไม่ได้ห้ามอะไรไง มันคือจะเล่นอะไรก็ได้อะเข้าใจไหม ก็เล่นเล่นไป ไหนไหนไหน โอ้โหไปครับ สวยครับจำดีโอ้โหสุดยอด อยู่ข้างในเหรอทำไมเพื่อนยิงอ่ะ เฮ้ย ระเบิดใครอ่ะเฮ้ย
Bomb has been planted.
ระเบิดใครวะยิงก่อน ขอบคุณเพื่อนเลย แต่เมื่อกี้เหมือนว่า ผม เดินผ่านระเบิดตัวนั้นมาได้เนาะรู้สึกว่ามันไม่ใช่ของทีมเราใช่ป่ะ วางแบบนั้นอ่ะยังไงก็ไม่ใช่หรอก รอ ไม่มีนะครับเปลี่ยนที่เลยดีกว่า เนี่ยเดี๋ยวคอยดูระเบิดหัวใจ <laughs> นะระเบิดหัวใจไม่พอไอเคบอมเนี่ยโอ้โห ตายแล้วเนี่ยตายแน่นอนครับ <laughs> โดนทีนี่ขี้แตกเลยอ่ะโอ้โหโดนทีแบบไส้แตกเลยครับพี่มาช่วยแล้วน้องๆหนูๆใครวะเนี่ย วิ่งกันต่อไป ระเบิดไปก่อนไม่กล้าวัด ไม่แข็งซะใน สวยครับดำเด เฮ้ยไปนู่นแล้วน่ะ อยู่ไหนวะเนี่ยทีนี้
Bomb has been planted.
โอ้เพื่อนวางสักไกลแล้วครับ เฮ้ย กู้ทำไมกู้ทำไมกู้ทำไม ไหนดูอีกทีดิ โอ้ยกระสุนมันไม่ตรงนะน่ะเมื่อกี้มันไม่ได้โดนเลยนะ ตายได้ไงวะยัดโดเอาว่ะนี่มัน <laughs> บาเลต ขั้นโหมดเซียนนี่หว่าเนี่ย ไม่มีครับกะฟุกครับจริงๆคือที่ยิงอย่างนี้ไม่ได้จะโชว์เทพอะไรนะแต่คือหวังแบบเผื่อมันฟุกไง อะไรปะอย่างน้อยก็ฟุกแล้วล่ะอันเนี้ยจริงๆ แบบวิ่งมาพอดีอย่างเงี้ย อันนี้ก็ต้องระวังระเบิดกันนิดนึงใช่ไหมจ๊ะ ใช่ไหมจ๊ะ ต้องระวังระเบิดกันนิดนึงใช่หรือเปล่า ไม่เป็นไรครับเพื่อนเรายังใจเย็นได้เลยทำไมเราจะใจเย็นไม่ได้ครับ นะ นี่คือถือว่าเราที่อยู่ในทีมที่ดีที่สุดเลยเนี่ย นะโอ้โห ชิบหายเพื่อนช่วยได้แล้ว มึงจะโดดมาประทับหัวกูไหมเนี่ยไม่เอานะ โอเคเพื่อนเอ้า โอ้โหเอ้ย เองก็อยู่กันแบบว่านึกว่าเพื่อนกันอยู่กันอย่างกับเพื่อนรัก ไม่มีนะวิ่งได้นะวิ่งได้นะ วิ่งได้นะแบบนี้วิ่งได้ใช่ไหมเรียบร้อยครับไปแล้วหนึ่งครับวิ่งได้ครับผมเป็นไงวิ่งได้วิ่งได้ เป็นไงล่ะครับวิ่งได้ไหมล่ะครับเรียบร้อยมึงแตกอีกหนึ่งครับเหลืออีกตัวเดียว2ดาวซะด้วย เดี๋ยวดูให้แล้วกันนะ แถวนี้แถวนี้
Bomb has been planted.
อุ้ย เฉียวเฉียดดูดิ โอ้โหคือแบบว่าถ้ายิงไม่โดนนี่กูแตกแน่นอนครับ กูแตกแน่นอน โอ้ยดาวเพียบเลยนะฝั่งโน้นนะไม่ธรรมดาจริงๆเลย ไม่มี ไป <laughs> หวังฟุกนี่คือไม่ได้สักตัวเลยอ่ะไม่ได้สัก แบบสักลูกหนึ่งเลยอ่ะไม่ได้สักนัดเลยอ่ะจะพูดอะไรอ่ะ มาไหมน่ะดันไหมน่ะเขาดันมาไหมน่ะ มาว่ะเฮ้ยกูว่าเดี๋ยวแม่งมาว่ะ เฮ้ยโดนนะโดนครับโดนศพเพื่อนหรือเปล่าหรือศพใครเสียงดังอึดเลยอ่ะ โอ้โหมึงไปแล้วแมทคิว3กูยังไม่โดนด้วยตอนนี้ หน้าระเบิดหัวใจ I love you ไปแล้วครับผม <laughs> ระเบิดหัวใจ I love you ไปแล้วเรียบร้อยแตกหมดยกเทม เฮ้ยจะชนะอยู่แล้วอีก win เดียวเพื่อน นะอีก win เดียวอีก win เดียวสู้หน่อยสู้หน่อยเจอระเบิดหัวใจ I love you เข้าไปครับเป็นไงล่ะครับ I love you มานะครับ I นั่นไง AK บอมมาแล้วหนึ่ง พี่ผาย เฮ้ยเฮ้ย หลบระเบิดโอ้โหหลบจุกจุกจุกมั่วแล้วเนี่ย ไม่ได้ตั้งใจกูถือมีดลงมา กูไม่ได้ตั้งใจ ไม่ได้ตั้งใจคนดูก็เห็นใช่ไหมผมถือมีดลงมาผมยังไม่รู้เลยว่าเขาอยู่ข้างล่างอ่ะ แป๊บนึงนะ โอ้โห ถือว่าโอเค เมื่อกี้ถือว่าผมนี่แบบ ไหวตัวทันไงลงมาแบบมาเจอปุ๊บ ถ้าผมตกใจนี่ผมถือปืนมาแล้วแต่นี่คือโชคดีครับโชคดีไปหน่อย ที่ถือ นะถือมีดแล้วฟันเลย ดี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  โชคดีที่ตัวเองยังมีสติพอ จบครับผม นะหนึ่งนัดนอนครับผม โป้งเรียบร้อยจับโอ้โหเดี๋ยวหน้าฝั่งตรงข้ามออกกันหรือเปล่า <laughs> เฮ้ยเรือเทียมเว่นนะฮะลุงพลใช้ตาไหม อุ้ย หนีแล้ว เอา ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องเรากันด้วยนะครับผมอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่อง TAPLAYGAME นั่นเองนะจ๊ะ
I'm following your lead, I'm following the feeling. I'm conquering this fear, I'm busting through the ceiling. I'm